It's terrifying. That we're meant to be.
ก็โอเคครับวันนี้ก็พบกับช่อง G GoD นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนประกอบคอมนะครับ ภายในนี้นะครับก็ประกอบเมนเมนบอร์ดยังไงนะครับผมก็จะมาสอนขั้นแรกนะครับ เราก็มาจดตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวนี่นะครับที่หายากสำหรับทุกคนนะครับที่เอา
Inside.
ก็ผมก็จะมาบอกตำแหน่งนะครับ ก็
Lost lately, yeah.
ตำแหน่งที่ว่าผมจดตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นตรงนี้ ผมก็จดไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารื้อแล้วก็ประกอบทีละอย่างนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ผมจะรื้อออกมาก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ เมื่อทุกคนได้เมนบอร์ดมาแล้วนะครับ ก็จะมาวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะขันน็อตใส่ให้ทั่วเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ซี พี ยู ใส่ซิงค์เข้าไปนะครับ แล้วก็ขั้นต่อมาก็เราก็จะมาประกอบตัวนี้นะครับ ตัว power supply นะครับ เข้ากับคอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว power supply ตัวยาวๆนี้นะครับ ให้เราเสียบตรงนี้นะครับ มันจะมีพินอยู่นะครับ มีล็อกของมันอยู่นะครับ ก็เข้าไปครับ แล้วก็จะตามมาด้วยไอตามมาด้วยฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูพินตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า นี่นะ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่นะครับ ก็มาดูทิศทางมันนะครับ แล้วก็เสียบใส่เข้าไปเลย มันจะมีล็อกนะครับ ถ้าไม่เข้าล็อกมันก็ไม่เข้า ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นสายตัวนี้เป็นน่าจะเป็น สิบสองโวลต์นะครับ ตัวเลี้ยงไฟเมนบอร์ดครับ แล้วก็ใส่ที่ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ใส่ให้ถูกล็อกด้วยนะครับ โอเค
I've been feeling lost lately.
แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวพัดลมซิงค์พัดลม ซี พี ยู นะครับ เราก็จะมาดู มันก็จะเขียนว่า ซี พี ยู อะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ดูพินตรงนี้นะ ดูพินมันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปเสร็จแล้ว โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาใส่แรมนะครับเราอย่าลืมง้างขานะครับ นี่ครับง้างขาออกไป ปุ๊บ แล้วก็จะมาใส่แรมนะครับ ใส่แรมมันจะมีนี่นะครับเป็น เรียกว่ายังไงมันมันบังคับให้ใส่นะครับตัวนี้ มันบังคับให้ใส่ได้ไหมได้ไหมถ้ามันถูกมันก็จะลงล็อกมันพอดีนะครับ นี่นะครับ ก็แล้วก็กด แรมเข้าไปนะครับ นี่นะครับข้างนี้ก็กดนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแรมสี่กิกนะ โอเคครับก็ตรงล็อกนะครับ บีบเข้าไป กดแรมนะครับ ถ้าท่านใดมียางลบก็เอายางลบลบก่อนนะครับตัวนี้ ว่าแรมมันจะมี ถ้ามันมีฝุ่นหรืออะไรมันจะ ภาพจะไม่ขึ้นจอนะครับ การแก้ปัญหาคือเอายางลบลบแรมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสาย ที่ เชื่อมกับ ไอ ฮาร์ดดิสก์กับเมนเมนบอร์ดนะครับ โอเคครับเราก็จะเสียบใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะมันบังคับให้ใส่อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นทางนี้นะครับ นี่นะครับเราเสียบปึ๊บเข้าไป และตรงนี้นะครับเราก็มาเสียบใส่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับเราก็จะมาเสียบใส่ตรงนี้นะ ก็ดูพินมันนะครับ โอเคครับพินมันไปทางนี้นะ ปึ๊บแล้วก็เสียบใส่แล้วก็มันจะมีสายตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น ดี วี ดี นะครับ ก็เสียบใส่นะครับของท่านใดไม่มีก็มันจะไม่มีนะครับสายนี้ จะมีสายเดียวเลย นี่นะครับ